นะคะ แล้วแบบฝึกที่สี่ก็เกี่ยวกับ วรรณยุกต์แล้วก็สระนะคะ
ครับ
แล้วต่อมาก็จะเป็นการนำคำมาแต่งประโยคแล้วสุดท้ายก็จะเป็น การเขียนเรื่องจากภาพนะคะนำคำ
อืม
นำภาพนี้มาค่ะ ซึ่งซึ่งเป็นเล่มที่
ครับผม
ทั้งครูและนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะช่วยกันทำแล้ว
อืม
นักเรียนบางคนที่เป็นผู้ชายเขาสนใจเรื่องฟุตบอลเขาก็จะเอามาแต่งเป็นเรื่องฟุตบอลอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เด็กแต่งเด็กเด็กแต่งเด็กแต่งหรือว่าครูแต่งครับผม
แล้วก็จะมีคำที่แต่งให้เอง
เด็กแต่งใช่ไหมครับ หรือว่าร่วม
มีร่วมกัน มีร่วมกัน
ร่วมกันก็มีแล้วก็
ร่วมกัน
ทั้งครู
ที่เด็กเด็กรวมกลุ่มกันแต่งเองก็มีค่ะก็จะทำเป็นรูปเล่มออกมาให้ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้รวมรวมกันแล้วมีกี่เล่มครับรวมกันทั้งหมดแล้วมีกี่เล่ม
โดยใช้ สแกนเป็น คิว อาร์ code ด้วยค่ะถ้า
ครับครับ ตอนนี้รวมกันมีกี่เล่มครับ
ประ มาณสิบ สิบสี่เล่ม
สิบสี่เล่มอ๋อใช้ตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงปหกใช่ไหมครับ หรือว่ามสามเลย
ค่ะ ยังไงดี
เน็ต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 ของครูค้างอ่ะ
สิบสี่เล่มค่ะเพราะว่านักเรียนจะรวมกลุ่มกันด้วยค่ะทำคนเดียวก็มีบางบางบางชั้นก็ทำเป็นกลุ่มค่ะกลุ่มละประมาณ
สิบสี่
ครับผม
สี่คน
อืม เด็กทำแล้วก็เอาไปใช้อ๋อครับผม
ใช่
ตอนนี้มีสิบสี่เล่ม
ค่ะ
อันนี้ใช้มานานหรือยังครับ
ตอนนี้มีสิบสี่เล่ม
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
ใช้มานานหรือยังครับ
ใช้มาตั้งแต่ปีหก หกสองค่ะ
หกสองจนถึงหกสองหกสาม มีสิบสี่เล่มไม่ทำเพิ่มเหรอครับผมคุณครูทำเพิ่มเลย
แล้วก็มีการต่อยอดด้วยค่ะทำเป็น คิวอาร์
อ๋อ คิว อาร์ code
code ค่ะเพราะว่าครูคอมพิวเตอร์เขานำไปบรรจุไว้เป็นชั้นหนังสือเป็นอีบุ๊กอะค่ะ
ครับผม อ๋อ อีบุ๊กครับผมครับผมโอเคครับ ต่อเลยครับครับประเด็นที่เจ็ดเลยครับผมได้แล้ว
ประเด็นที่เจ็ด ก็การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เกี่ยวกับ Active Learning ก็ได้ร่วมมือกันทำหนังสือนี้นะคะแล้วก็
ครับ
เผยแพร่ค่ะสู่ชุมชนด้วยค่ะ
เชิงรุก
แล้วก็นักเรียนก็ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะ การ อ่านการเขียนคำให้ถูกแล้วก็คุณครูก็ได้เสริมความรู้ต่างๆแล้วก็เขาก็รู้จักการ การร่วมมือกันทำงานนะคะ
ร่วมมือกันทำงานอ๋อครับผม อย่างนี้ครับขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องของ Active Learning เนาะคราวที่แล้วเราคุยกันทีนึงว่า
Active Learning เนาะ
ค่ะ
แล้วคุยกันทีว่า
คือที่จริงแล้วคือถ้าเป็นวิชาภาษาไทยก็คือถ้าเป็น Active Learning เนี่ยส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนเนี่ย
คือ จริงๆแล้วคือถ้าเป็นวิชาภาษาไทยก็ คือถ้าเป็น Active Learning เนี่ยส่วนใหญ่แล้วโรงเรียน
จะมีโครงการเกี่ยวกับ Active Learning อยู่แล้วนะครับเช่น
จะมีโครงการเกี่ยวกับ Active Learning อยู่แล้ว
เช่น
ใช่
เช่น
ยกตัวอย่างเช่นหมูหลูหมูหมู
เช่นตัวอย่างเช่นหมู
และหมูป่าครับผม
และหมูป่า
ที่เลี้ยงหมูครับที่ที่ผอชอบเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูที่ที่หมอ
ผมยกตัวอย่างนะครับกิจกรรมที่ผอทำเลี้ยงหมูนะครับ
อืม ตัวอย่าง กิจกรรมที่หมอทำเลี้ยงหมูนะครับ
อ่า หรือสระน้ำก็ได้หรือว่าสระน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ
หรือสระน้ำก็ได้หรือว่าสระน้ำอะไร
อย่างเช่นคำมีคำบางคำถ้าเป็น
อย่างเช่นคำมีคำบางคำถ้าเป็น
เชิงรุกก็คือเราสามารถถ้า
เชิงรุกก็คือเราสามารถ
เราสามารถดึงคำจากที่เราเห็นปัจจุบันเรา
เราสามารถดึงคำจากที่เราเห็นปัจจุบัน
มามา
มา
มา มาสู่
มาสู่
มาสู่คำที่เด็กเรียนหมายความว่าเขาได้เรียนรู้จากจริงๆคำนั้นเช่น
มาสู่คำที่เด็กเรียนหมายความว่าเขาได้เรียนรู้จากจริงๆจากคำนั้นเช่น
เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสระว่ายน้ำที่เขา
เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสระว่ายน้ำที่เขา
ที่เขาเรียนในวิชา
ที่เขาเรียนวิชาพละศึกษา
พละศึกษา อย่างเงี้ยครับผมมัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับผม
ครับ ของเรานี่ก็คือลงสู่การปฏิบัติ
ของเรานี่ก็คือลงสู่การปฏิบัติ
ปฏิบัติยังไงบ้างครับผม
ปฏิบัติยังไงบ้างครับ
ที่เด็กได้ใช้สิ่งที่เด็กเรียน
ที่เด็กได้ใช้สิ่งที่เด็กเรียน
ลงสู่ปฏิบัติ ที่ใช้ใน
เรื่องเรื่องอะไร
ก็ก็ทำ
ก็
ยกตัวอย่างเช่นหนังสือ
เรื่องสระ
ตัวอย่างเช่นหนังสือ
นอกจากหนังสือมีอื่นไหมครับ
นอกจากหนังสืออื่นๆเนี่ย
เกี่ยวกับอ่านออกเขียนได้ค่ะ
เกี่ยวเกี่ยวกับการอ่านออกเขียนได้
อ๋อมีมีค่ะ เด็กป
ครับ
สี่ถึงม สามเนี่ยเขาก็จะไปค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้หรือว่าพืชพันธุ์ที่มีในโรงเรียนแล้วก็เขาก็
ไม่
เอ่อได้นำมาทำเป็นป้ายแล้วก็เอาไป
อ่าเอองั้นใช่ใช่ใช่
เคลือบแล้วก็ติดไว้ที่ต้นไม้แล้วก็ที่แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนนะ
เออนั่นแหละครับถ้าใช่ละโอเคครับได้ได้ได้ครับผมได้ได้ได้
คะอย่างนี้ได้ไหมคะ
มาโรงเรียนคำคำนี่คือคำประเภทไหนครับ
active เขาได้ค้นคว้าด้วยตัวเองแล้วก็มา
เออ
ใช่
ทำเนาะ
เออ
ใช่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 ครับใช่ใช่คำแบบไหนครับผมที่เขาติดต้นไม้ คำแบบ
เป็นชื่อต้น
คำหวน
เป็น
เป็น
ครับ
ชื่อ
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 วงของต้นไม้ค่ะ
ชื่อต้น
อ๋อ
ค่ะประโยชน์อะไร
ประโยชน์อ๋อโอเคครับผมต้นไม้โอเคครับต่อเลยครับไปที่แปดแล้วนะครับ
เป็นชื่อแล้วก็วงแล้วก็ประโยชน์
ไปที่ไหนแล้วนะครับ
แต่
ครูมีวิธีวิมีเทคนิควิธีการสอนและสื่อที่เหมาะสม
เทคนิค
ในการพัฒนานักเรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล
ขึ้นไป กับ
มีไหมครับผม
แยกเด็ก
ค่ะ
เทคนิค
ก็ได้ มีเทคนิคในการ ให้แบบฝึกเนาะ
ค่ะโอเค
ระดับความยากง่ายของงานแต่ละชิ้นตามที่ ความแตกต่างของเด็กอะ
การให้แบบฝึกใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ภาระงานของเด็กอะค่ะแต่ละคนก็จะลดหลั่นกันไปตามความสามารถทางด้านการอ่านค่ะ
อืม อ๋อเดี๋ยวยึดเลย
เขียน
ยึดเด็ก
การเขียน
ยากง่ายนี่ยากยากง่ายยังไงครับ
ยากง่าย
มันยากง่ายยังไงครับคำว่ายากง่ายมันต่างตรงไหน
ยากง่ายยังไงครับ ยากง่ายยังไงครับเพราะว่ายากง่ายมันต่างตรงไหน
ก็เด็กเขามีความสามารถไม่เท่ากันเนาะ
ครับ
ก็ต้องมีการจัดทำแบบฝึกที่มีความยากง่ายซึ่งก็ต้องแตกต่างกัน
ครับ
เพื่อที่จะได้วัดดูว่าเด็กเขาสามารถทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สมมุติว่าเอางี้นะ
ว่าถ้าเด็กว่า
สมมติว่า
ขอขออนุญาตนะครูครับ
ขออย่างว่า
ถ้าสมมุติว่า
ถ้าสมมติว่า
ใน ในเด็กชั้นป
ใน
.ห้า
ในเด็กชั้นป .ห้าเขาจะมี
เขาจะมีคำบัญชีคำพื้นฐานที่เด็กป
บัญชีคำ
.ห้า ควรรู้อยู่ใช่ไหมครับ
ที่เด็กป .ห้า คนรู้ใช่ไหมครับ
อย่างเช่นบัญชีคำพื้นฐานของเด็กชั้นป .ห้าเขาก็จะมีคำบัญชีที่เด็กป
เช่นบัญชีคำพื้นฐานในชั้นป .ห้า จะมีคำบัญชีที่เด็กป
.ห้าเขาจะต้องเรียนรู้
.ห้า เรียน
สมมุติว่าคุณครูบอกว่า
สมมติว่า
ในบัญชีในในแบบฝึกที่มีความยากง่ายต่างกันแปลว่าคำว่ายากง่ายทีเนี้ย
ในบัญชีในแบบฝึกที่ความยากง่ายต่างกันแต่ว่าคำว่ายากง่ายที่นี้
ใช้คำคำใช้คำคำเดียวกัน
ใช้คำ ใช้คำเดียวกัน
แล้วก็เรียนวิธีการต่างกันหรือว่า
แล้วก็เรียนวิธีการต่างกันว่า
หรือว่าเขาเด็กที่อ่อนเนี่ยเขาไปเรียนในคำของชั้นปสี่
เรียน
เลยหรือว่า
ปสี่เลย
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับมันเลยยังไง
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หรือยังไงครับ
คล้ายๆกับเด็กเด็กคนเนี้ย คืออาจจะมีความรู้หรือว่าความสามารถไม่เท่ากับเพื่อนเราก็อาจจะให้คำว่าถ้าคำง่ายตรงเนี้ย คือเด็กคนเนี้ยสามารถทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับเด็กที่เขามีความรู้ความสามารถมากกว่าก็อาจจะวัดคำที่มันค่อนข้างยากขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะวัด
อืม แล้วเราจะสอน
ตรงเนี้ย
ขอขออนุญาตนะครูครับแล้วเราจะสอนคำยากให้เด็กที่ไม่รู้ยังไงครับคุณครูมีนวัตกรรมไหม เขาไม่รู้แต่ว่าคุณครูจะมีวิธีการยังไง เนี่ยก็เลยอยู่ในโซนว่าเทคนิคเนี่ยครับคุณครูมีเทคนิคยังไงหรือวิธีการยังไงที่ทำให้เด็กที่ไม่รู้เนี่ยนอกจากครูจะเอาคำง่ายๆให้เขาเนี่ย
เราก็ใช้วิธีการสอนอีกที
หรือว่า มันมันมันเป็นคำยากเหมือนกันแต่ว่า คือเด็กจำเป็นต้องเรียนรู้คำนี้
ครู
คุณครูมีเทคนิคอะไรไหมครับที่จะทำให้เขารู้คำคำนี้ ไหนโดยความสามารถเขาอาจจะไม่รู้เขาอาจจะเขียนผิดประจำอย่างเงี้ยครับ
รู้อาจจะเขียนผิดครับ
แต่เรามีวิธีการไหมครับมีเทคนิคไหมครับ
เราวิธีการเทคนิคนะครับที่
มากกว่าที่จะ
มากกว่าที่
วิธีการที่คุณครูบอกมา
สอนเสริม
ทำซ้ำๆแล้วก็มีการสอนเสริมแล้วบางครั้งก็ใช้เทคโนโลยีค่ะ
อืม
เทคโนโลยีเปิด
อ๋อซ้ำ
เปิดอ่า ค่ะ
ๆเทคโนโลยีเข้ามา
เปิดแล้วก็ให้ดูว่าคำนี้เขียนยังไงสะกดยังไงแล้วก็ให้เขาดูอะค่ะ
มันจะมีภาพแบบ
อืม
มีภาพประกอบด้วยอะค่ะ
อืมมันจะมีภาพแบบ
คล้ายๆกับตัวกระตุ้นให้เขาเกิดอยากการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ ปัญหาเรามีไหมครับผมปัญหา
นะครับ
ปัญหา
ปัญหา
จากเทคนิคที่ครูสอนนะ
ก็มีก็มีเหมือนกันค่ะเกี่ยวกับว่าบางครั้งความพร้อมของเด็กก็ ยัง ไม่เท่ากันก็ต้องสอนเขาซ้ำๆบ่อยๆบางครั้งเขาก็เบื่อถ้าคุณครูเรียกมาเขาก็ไม่ค่อยมาอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องใช้เวลาเนาะ <laughs> แล้วก็เด็ก
ต้องใช้เวลาค่ะ
ใช้เวลา
อ่าทำแบบโอเคครับผม
ต้องมีเอ่อ
ต้องมีเทคนิค
แรงเสริม
แรงเสริมใช่
แบบสอนโอเคครับ โอเคครับประเด็นต่อไปเลยครับครูครับ ประเด็นที่เก้าครับผม
มีการสร้างเสริมนิสัยรักการอ่านค่ะมีการเขียนบันทึกแล้วก็มีสมุดรักการอ่านนะคะแล้วก็มีกิจกรรมภาษาไทยวันละคำภาษาอังกฤษวันละคำ ที่หน้าเสาธงค่ะ
อ่า อ๋อครับผม แล้วปัญหามีไหมครับ
ปัญหานี้ครับ
กิจกรรมที่ครูทำ
กิจกรรมที่ทำ
ปัญหานี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะฮะอ๋อโอเค
อืม
เด็กแสดงว่าคุณครูใช้
แต่ว่า
อ่าจะใช้วิธีการของครูในการส่งเสริม
ใช้ ใช้วิธีการ
การอ่านการเขียนแล้วก็แสวงหาความรู้เนี่ยคุณครูใช้วิธีการที่ครูบอกผมมาเมื่อกี้เนาะ ปัญหาไม่มีนะฮะโอเคครับต่อไป
มีนะ
ไปที่สิบครับครูครับ <laughs>
ไปไปที่สิบครับ
ครูส่งเสริมนักเรียนที่มีศักยภาพความสามารถพิเศษด้านภาษาไทยทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคล
ครับ
อันนี้มีไหมคะ มี มีมีกิจกรรม คัดไทยของช่วงชั้นที่หนึ่งค่ะปหนึ่งถึงปสาม
อืม
ส่งเสริมให้เขาเขียนตัวหนังสือสวยค่ะ
ครับไทย
ส่วน ปสี่ถึงมสามนี่จะส่งเสริมเกี่ยวกับด้านการแต่งกลอนแล้วก็การทำหนังสือเล่มเล็กค่ะแล้วก็
อ๋อ ก่อนทำหนังสือ
การ เขียนตามคำบอกอะไรเป็นกลุ่มของเขาเอง
ปห้าปหกนะครับอืมปัญหามีไหมครับครูครับ กิจกรรม
ปัญหาก็เรื่อง
กิจกรรม
เวลา
ยังไง
กิจกรรมก็เกี่ยวกับเรื่องเวลามันจำกัดอะไร
จำกัดหมายความว่าเวลาที่สอนวิชานะครับ
เวลาที่สอนวิชา
จำนวนคาบเรียน
คือคืออันนี้หมายถึงว่ามันจะเป็นเอ่อ
จำนวนเรียน
เวลาที่นอกเหนือจากการสอนแล้วใช่ไหมคะหลังพักเที่ยงหรือว่าอะไรเนี่ย
ครับ ครับผม
ค่ะ
เวลาส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเวลา
กิจกรรมตื่นมาสอบอะไร
เวลา
โอเคครับคุณครูครับประเด็นสิบเอ็ดเลยครับผม
ข้อสิบเอ็ด
ในการ
ก็ได้ประสานงานร่วมมือกับผู้ปกครองและก็ชุมชนท้องถิ่นค่ะแล้วก็แก้ปัญหาเขาก็เออก็จะมีเกี่ยวกับอบตนะคะแล้วก็สสสเข้ามาร่วม ช่วยพัฒนานักเรียนด้วย
เขาเข้ามาช่วยยังไงครับ
เกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์
สนับสนุนงบประมาณ
อันนี้ต่อเนื่อง
สนับสนุนงบและอุปกรณ์
คือต่อเนื่องมาจาก ค่ะ
ตอนนี้มาจากอะไร
ต่อเนื่องมาจาก ปีหกหนึ่งหกสองนะคะที่ว่าสสสได้เข้ามาเอ่อ
สุขภาวะ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะอะค่ะแล้วก็เขาให้เราสร้างสร้างหนังสือหรือว่าสร้างนวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วก็โยงไปสู่การ
อืม โอเคโอเคครับ
ใส่ใจสุขภาพของเด็กเนี่ยค่ะ
ครับครับโอเคครับนั้นหนังสือสิบสี่ข้อสิบสี่เล่มที่คุณครูบอกเมื่อกี้มันเกี่ยวข้องกับตัวนี้ด้วยใช่ไหมเกี่ยวข้องกับสสสอบตใช่ไหม
ใช่ค่ะ คืออันนั้นเป็นจุดเริ่มแรกของค่ะใช่ค่ะเป็นจุดเริ่มแรกเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ อ๋อโอเค
ตรงที่เขาเข้ามา
เอาสิบสองนะครับผมสิบสองสิบสอง
สอง
มีรูปแบบการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย
มีไหมครับ
นี่ครับ
วัดตามทั่วไปนะคะตามตัวชี้วัดทั่วไปค่ะ
ดำเนินการอ่าน อ๋อ
ก็จะมีสอบถามผู้ปกครองสังเกตจากนักเรียนเขียนแล้วก็มีแบบทดสอบให้ทำ
โอเคครับ อันนี้ คือข้อนี้ก็หมายความว่ารูปแบบของการวัดผลครับผม
นี่ก็หมายความรูปแบบการ
คุณครูให้น้ำหนักที่รูปแบบครับผมรูปแบบครูมีรูปแบบยังไงครับ
หรือให้น้ำหนักที่รูปแบบ รูปแบบมีรูปแบบนี้ครับ
ในการวัดและประเมินผล
แบบ
ในการวัดประเมินผลรูปแบบ
รูปแบบ วิธีการวัดผลของคุณครู
วิธีการวัดผลตัว
ซึ่งวิธีการวัดมันมีหลายมันมีอยู่หลาย
วิธีการวัดมีอะไรมันมีอยู่นะ
เกม ที่บุกเลยนะ
ค่ะ
วัดทั่วไปเนาะรูปแบบทั่วไปนะครับ
ว่าเดี๋ยวทั่วไปเนาะแบบ
ค่ะ
ทั่วไป
ทั่วไป
ทั่วไปค่ะ
ทั่วไป
โอเคครับสิบสองครับผม
อืม
ตอบจะได้
ก็ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า แตกต่าง
ครับครับ ครับเอาประเด็นที่
ได้ดำเนินการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น
ครับ อืม
หกสาม
ประเมินการอ่านประเมินไหมครับ
ก็ได้ดำเนินการตามที่
ประเมินการงาน ประเมินไหมครับ
ครับ
ตามที่เขต ได้ส่งแบบทดสอบมาประเมินนะคะ
ก็มากพอสมควรแล้วเนาะ โอเคครับประเด็นที่สี่แล้วครับผม
ค่ะ พัฒนามาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้อ่านคล่องเขียนคล่องขึ้นค่ะก็นำผลการประเมินนั้นนะคะมาปรับปรุงค่ะ
อืมโอเคครับ นำผลการประเมินจาก อาร์ ที เอ็น ทีโอ
การที่เอ็นโอเน็ตแล้วก็
เน็ต แล้วก็ ประเมินสิ้นปี
ประมาณสิ้นปี
เอามาประมาณนะ
ใช่
มา
โอเคนะครับ วนแล้วก็จะวนลูปกลับไปที่ข้อหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ผมแล้วก็วนกลับไปที่ข้อหนึ่งรอบหนึ่ง
โอเคครับผม ปัญหามีไหมครับว่าข้อสิบสี่เนี่ย
ครับผม
การนำผล
ข้อสิบสี่
ข้อสิบสี่มีปัญหาในเรื่องการปรับปรุงกับความรู้ ที่
อืม
ที่เราได้นำมาพัฒนาแล้วเรามีการ ปรับปรุงแล้วเนี่ยมีปัญหาอย่างไร
มันก็จะมีในเรื่องของ ใช้เวลาเนี่ย
นะคะ
เขาจะสอน
ไม่ได้มีปัญหาค่ะ
อืม
โอเคครับผมโอเคครับ
ก็สุดไป
ก็จะเหมือนการดำเนินไปตามกิจกรรม
โอเคนะครับผมมาถึงตอนที่สามแล้วเนาะ
โอเคนะครับผมถึงข้อที่สามแล้วเนาะ
ครับผมในเรื่องของวิธี
ในเรื่องของวิธี
วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับจากที่ที่ผมฟังคุณครูมานะครับ
ที่ไป เลิศนะครับจากที่ที่ผมฟังคุณมานะครับ
ตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับจนถึงข้อสิบสี่เนี่ย
ตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับจนถึงข้อสิบสี่
สิ่งที่ผมเห็นเด่นชัดที่สุดของโรงเรียนบ้านนาไคนะครับก็คือ
สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดที่สุดของโรงเรียนพัฒนาไทยนะครับก็คือ
การมีเครือข่ายส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณนะครับ
การมีเครือข่ายส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณนะครับ
จากข้อสิบเอ็ดนะครับ
จากข้อสิบเอ็ด
เราก็ส่งผลมาถึงเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม
ก็ส่งผลมาถึงเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม
นะครับดังนั้น best practice ของคุณครูก็คือ
นั้นเป็นที่ของครูก็คือ
การการได้รับการส่งเสริมจากภาคีเครือข่าย
การการได้รับการส่งเสริมจากภาคีเครือข่าย
สร้างนวัต แล้วก็พัฒนานวัตกรรมนะครับ
สร้าง และก็พัฒนานวัตกรรมนะครับ
จะ เป็นหนังสือสิบสี่เล่ม
จาก เป็นหนังสือสิบสี่เล่ม
นี้นะครับดังนั้นในข้อสิบในตอนที่สามผมอยากให้คุณครูนะครับ
นี้ ดังนั้นในข้อสิบในตอนที่สามผมอยากให้คุณครูนะครับ
เอาเอาเอาสิ่งที่คุณครูปฏิบัติ
เอาเอาเอาสิ่งที่คุณครูปฏิบัติ
นะครับใน
นะครับใน
ในเรื่องของ
ในเรื่องของหนังสือหนังสืออ่านเพิ่มเติมสิบสี่เล่มนะครับ
หนังสือหนังสืออ่านเพิ่มเติมสิบสี่เล่มนะครับ เอามาลองเขียนตามประเด็น
เอามา ลองเขียนตามประเด็น
ห้าข้อนี้นะครับ
ห้าข้อนี้นะครับ
แล้วก็ให้คุณครูส่งมาให้ผม
ครับก็ให้คุณครูส่งมาให้ผม
โอเคไหมครับขอประเด็นแค่สิบสี่ข้อหนังสือ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
สิบสี่เล่มนั้นนะครับผม
ประเด็นแค่ สิบสี่ข้อสิบหนังสือสิบสี่เล่มนะฮะ
ผมว่าถือว่าตัวนี้คือถือว่าเป็น
ค่ะ
best practice ของคุณครูในในเรื่องของการพัฒนาทักษะภาษาไทยให้กับเด็กให้กับให้กับนักเรียนของ
ผมว่าถือ ตัวนี้คือถือ ใน ในเรื่องของการพัฒนาทักษะภาษาไทยให้กับเด็กให้กับให้กับนักเรียน
ของโรงเรียนบ้านนาไค โอเคนะครับ
โรงเรียนบ้านนาไทย
ค่ะ
โอเคนะ
ได้เนาะ
ค่ะขอบคุณ
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ครับพี่ครับผม ฮัลโหลพี่ยังครับ ครับ เออไม่ได้ครับ เออไม่ได้ครับอัน เออ <laughs> ครับผม ซื้อมาได้ครับ อ๋อ ครับผม ซื้อหนอซื้ออย่างหนอ <laughs> ซื้อบ่ได้อ๋อ โอเคนะครับ ดังนั้นของโรงเรียนนาไทยนะครับผมอยากให้คุณครูเอานวัตกรรมของ สิบสี่ เล่มเคยเคยเขียนหรือยังครับ สิบสี่ เล่มเคยไปเขียนรายงานอะไรไหมครับ
ถอดบทเรียนค่ะยังไม่ได้เขียนเป็นรายงาน แต่ถอดบทเรียนไปแล้วค่ะ
อ่าคุณครู ครับผมคุณครูเขียนรายงานตัวนี้ก็คือ อ่าเขียน best practice นะครับของโรงเรียนเดี๋ยวผมจะส่งรูปแบบไปให้แล้วกันนะครับแล้วคุณครูลองเขียนมา เดี๋ยวผมจะเอา
ตามตามตอนที่สามนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ตามตอนที่สามนี่แหละครับผมตามตอนที่สามนี่แหละเขียนประมาณนี้นะห้าข้อนี่แหละครับ
แต่ก็ได้ส่งไปแล้วนะคะได้ส่งไปในลิงก์แล้วค่ะ
ส่ง ส่งเป็นลิงก์ให้ผมนะครับลิงก์ไหนครับลิงก์
ค่ะที่กรอกที่คุณกรอกแล้วก็ส่งไปแล้ว
ก็ก็ส่งไปแล้วเดี๋ยวส่งให้ผมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผม ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะได้
โอเคครับผมขอบคุณมากครับครูครับผมเอาเอาแสดงว่าตอนนี้คุณครูคุณครูเขียนเบสก็คือเรื่องนี้ใช่ไหมครับเรื่องสิบสี่เล่มเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค โอเคครับผมขอบคุณมากครับครูครับโอเคครับผมสวัสดีครับครูครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับ ขอบคุณนะต่อไปครับมีอะไรต่อดีครับผม